สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและข้อนี้สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นดวงรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ ขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะคลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวเอาละค่ะชาวราศีเมถุนมาเริ่มฟังกันเลยนะคะดวงชะตาของท่านช่วงปี 2565 ท่านจะดีขึ้นหรือไม่ในช่วงปีนี้นะคะและช่วงไหนดีช่วงไหนที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเรารู้ล่วงหน้านับว่าเป็นโชคนะคะเราจะได้รู้แนวทางในการแก้ไขและตัวท่านเองก็จะได้ระมัดระวังและมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะนี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะช่วงต้นปีเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะช่วงนี้ชาวราศีเมถุนบอกได้เลยค่ะว่าเหนื่อยหนัก ต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากมายช่วงนี้ขอให้อดทนให้มากๆท่านจะเจอกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งนะคะไม่ใช่พูดลอยๆนะไม่ว่าตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าตัวท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามหรือว่าตัวท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะหากท่านจะติดต่อเจรจาติดต่องานหรือว่าพูดคุยธุรกิจในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้นะคะกว่าจะสำเร็จ โอ้ยบางท่านจนแทบถอดใจเลยนะคะบางท่านนี่ถึงขั้นที่ว่าเอ๊ะมันยังไงกันทำไมมันยากอย่างนี้จะไปต่อหรือว่าจะหยุดดีจะเจรจาต่อไหมช่วงระยะเวลานี้นะคะหากติดขัดขอให้สู้และลุยอย่ายอมแพ้นะคะเพราะว่าไม่ว่าตัวท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้มักจะสะดุดค่ะ บางท่านถึงขั้นที่ว่าจะทำต่อหรือว่า จะไปต่อดีไหมหรือว่าจะหยุดแค่นี้เลยหรือว่าจะไปต่อคือมันจะเจอกับเรื่องราวยุ่งๆพอสมควรท่านจะต้องตั้งคำถามแบบนี้เลยนะคะบางท่านทำธุรกิจร้านค้าของท่านในช่วงระยะเวลานี้สมมุตินะคะมันย่ำแย่ซบเซาเอ๊ะเราจะไปต่อหรือว่าเราจะขายต่อหรือว่าเราจะหยุดเพียงเท่านี้แม้แต่การเจรจาด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการทำงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเจรจางานดีลงานหรือว่าติดต่อพูดคุยตกลงผลประโยชน์ต่างๆนี่แหละค่ะช่วงระยะเวลานี้อย่าได้ท้อแท้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านอดทนค่ะ ครั้งแรกไม่สำเร็จ ปรับเปลี่ยนแล้วเข้าไปคุยใหม่คือพูดง่ายๆกว่าจะสำเร็จนะคะ มันยากแต่จะสำเร็จในที่สุดนั่นเองค่ะ หากท่านทำงานอยู่ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าท่านไม่ลืมนะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านมักจะเจอกับอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามานะคะ ชีวิตยุ่งๆเหนื่อยๆทำงานก็ไม่ค่อยจะราบรื่นในช่วงระยะเวลานี้ แต่สุดท้ายแล้วตัวท่านจะหาทางแก้ได้ในที่สุดนะคะ มันเป็นช่วงแห่งการเหน็ดเหนื่อยค่ะ 3 เดือนแรกสำหรับการทำงานนะคะ ทีนี้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วง 3 เดือนนี้อ่อนๆแอดๆเป็นๆหายๆนะคะ มีดวงจะประสบอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัว บางท่านมีดวงจะผ่าตัดใหญ่หรือว่าบางท่านก็มีดวงที่จะศัลยกรรมเสริมความงามเสริมบุคลิก เสริมโงเ่เฮงในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกัน และการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะ ก็หนักด้วยเช่นเดียวกันค่ะ 3 เดือนแรกเป็น 3 เดือนที่หนัก จะมีเหตุให้ใช้จ่ายหลายครั้งใครที่ทำงานเพียงอย่างเดียวไม่มีรายรับจากเพียงด้านอื่น ช่วงระยะเวลานี้บริหารเงินให้ดีๆนะคะ จะมีเหตุให้จ่ายหลายครั้ง และเป็นเรื่องด่วนๆ หรือว่าต้องจ่ายไม่จ่ายก็ไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้เป็นรายจ่ายแบบบังคับนะคะ เฉพาะรายจ่ายประจำเดือนของท่านก็เยอะ แต่มันจะมีรายจ่ายบังคับเข้ามา 3 เดือนแรกยอมรับว่าท่านเหนื่อยและหนักทุกด้านนะคะ ชาวราศีเมถุนท่านจะเจอกับบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ทุกเรื่องไม่เกิดขึ้นกับทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ อยู่ที่พื้นฐานของดวงชะตาของแต่ละท่าน บางท่านดวงสวนทางเฉยเลยก็มี เราบอกไม่ดีแต่ท่านนั้นพุ่งกระฉูดดวงเฮงดวงปังก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่าได้วิตกกังวล ช่วงนี้ท่านเป็นช่วงแห่งการเสียเปรียบด้วยนะคะ จำเอาไว้นะ เป็นช่วงแห่งการเสียเปรียบ บางท่านโดนกดดันนะคะ หากทำงานอยู่ก็ถึงขั้นอาจจะมีการตัดสินใจลาออกจากงานก็ได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรให้มีสติให้มากๆ อย่าใจร้อนอย่าทำตามอารมณ์ ให้มีสติแล้วท่านจะพบกับทางออกทุกเรื่อง หรือหากท่านมีเรื่องมีปัญหากับใคร ถึงขั้นต้องเคลียร์ ต้องพูดคุย ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้แทบจะไม่มีทางชนะเลยค่ะ บางท่านหากทะเลาะกับเนื้อคู่หรือว่ากับคู่ครองอาจจะถึงขั้นเลิกลากันไปเลย อาจจะถึงขั้นหย่าร้างกันไปเลยก็มีนะคะ หรือใครที่ ไม่ใช่เนื้อคู่กันจริงๆ คบกันมาสักระยะ ก็จะได้เลิกลากันก็ในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ให้ทำบุญเสริมดวงหรือว่าบริจาคบ้างก็ได้นะคะ นอกจากท่านจะทำกับบิดามารดาแล้ว ให้ทำกับเด็กด้อยโอกาสเด็กพิการทำตามที่ท่านสะดวกค่ะ ไหว้พระสวดมนต์ก็ได้ หากท่านนั้น ไม่มีความสะดวกใดๆ ต้องทำงานตื่นเช้า นอนดึกอะไรประมาณนี้นะคะ นอก ทำบุญกับพ่อแม่นี่แหละค่ะ สูงส่งแล้วนะคะ ทำกับพระในบ้าน และสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้ เป็นการ ที่ว่าจะได้เป็นสิริมงคลต่อตัวท่านเองนะคะ ต่อมาค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านจะเซ็นค้ำประกันอะไร หรือจะไปติดต่ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ รวมไปถึงหากตัวท่านนั้นจะต้องมีเอกสารมีอะไรเกี่ยวข้อง หากต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ว่าตัวท่านจะทำอะไรก็ตาม ที่มีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องเน้นย้ำนะคะ หรือจะต้องเซ็นเอกสารอะไรก็ตามหนึ่งเอกสารของท่านจะต้องพร้อมในช่วงนี้ ทำตัวให้พร้อมเตรียมให้ดีๆ อ่านให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยเซ็น เป็นไปได้ให้หาที่ปรึกษาดีๆนะคะสำหรับเรื่องของคดีความ หรือไม่ก็หลีกเลี่ยง อย่ามีคดีความในช่วงปี 2565 ช่วงต้นปีพยายามอย่ามีปากมีเสียงกับใครนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ให้เซฟตัวเองให้มากๆเอาแบบนี้ดีกว่า เรื่องราวเหล่านี้นะคะจะมีผลต่อท่านตั้งแต่สิ้นเดือนเมษตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ เกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับเอกสารต่างๆ ท่านจะยุ่งยากบางท่านก็กำลังจะจดทะเบียน บางท่านก็กำลังหย่าบางท่านก็จะขยับขยายธุรกิจ บางท่านก็กำลังจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจ ต้องมีการเตรียมเอกสาร ทำเรื่องขออนุญาตนู่นนี่นั่นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะจำเอาไว้ให้ดีๆนะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงระยะเวลานี้ หากท่านทำงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทเหล่านี้ล่ะค่ะ ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ บางอย่างเกี่ยวกับงานที่ท่านทำนี่แหละค่ะ การปรับเปลี่ยนช่วงระยะเวลานี้บอกเลยนะคะว่าเหนื่อยยุ่งวุ่นวายแต่ว่าจะดีและท่านจะทำสำเร็จในเวลาต่อมา ไม่ว่าท่านจะทำงานมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนนะคะ จะทำสำเร็จในเวลาต่อมา การปรับเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้มันเป็นการปรับเปลี่ยนที่จะทำให้ท่านนั้นเจริญก้าวหน้า หรือไม่ก็มันจะทำให้ท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เหนื่อยและวุ่นวายก่อนแล้วจะดีทีหลังนั่นเองค่ะ ขอให้ท่านนั้นขยันและมุ่งมั่นอย่าท้อแท้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขยันให้เต็มที่พยายามอย่ามีปัญหา พยายามอย่ามีปากมีเสียง จะพอใจหรือไม่พอใจให้ตั้งใจทำงาน แล้วท่านจะรอด แล้วท่านจะดีในเวลาต่อมานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ให้ระวังปวดหลังไหล่ต้นคอ และจะมี ปัญหาเรื่องของ สุขภาพของ สายตานะคะ ต่อมาค่ะช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ช่วงนี้คนค่ะ คนหรือว่าศัตรู จะทำให้ท่านมีปัญหานะคะ คนจะนำความยุ่งยากมาให้ท่าน ทั้งในที่ทำงานในอาชีพที่ท่านทำหรือว่าในสายงานของท่านนะคะ แม้แต่การใช้ชีวิต บริวารคนรอบข้างจะทำให้ตัวท่านนั้นวุ่นวายหงุดหงิดรำคาญใจ ท่านจะมีคู่แข่งนั่นเองค่ะทำการค้าช่วงระยะเวลานี้ก็จะเจอลูกแข่งที่ ก็จะเจอคู่แข่งที่โอ้โหสูสีเราจะทำยังไงเราจะค้าขายให้มันดีกว่าเขาลูกค้าจะติดใจเราจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้มักจะต้องแข่งกับอีกคนหนึ่งเสมอนะคะฉะนั้นในช่วงนี้ ระมัดระวังคนให้มากๆค่ะต่อมานะคะตุลาไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโอ้โหช่วงนี้เป็นทีของท่านแล้วนะคะความรักสดใสใครที่ทำงานอยู่นะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าทำงานที่ท่านชอบนะคะตั้งใจทำมาตั้งแต่ต้นปีล้มลุกคลุกคลานมานะคะพอเข้าช่วงตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีนะคะมีเฮมีความสุขค่ะการงานออกดอกออกผลหายเหนื่อยและชื่นใจและไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามช่วงนี้ดีนะคะ งานดีเงินก็เข้ามาเงินก็ดีตามมีเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะช่วงนี้แต่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับงานของท่านนะคะและขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยชาวราศีเมถุนปี 2565 ช่วงมกรายาวไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะชีวิตของท่านจะขึ้นขึ้นลงลงเหนื่อยอุปสรรคและปัญหาเข้ามาเยอะ บางท่านบอกโอ้มันชินแล้วล่ะขอให้แก้ไขได้เป็นพอนะคะแต่ว่าพอ3เดือนสุดท้ายความเหนื่อยยากที่ท่านยอมฟันฝ่าในช่วงต้นปียอมอดทนกับอุปสรรคมุ่งมั่นแก้ไขกับปัญหาที่เข้ามาส่งผลให้ปลายปีจะมีสิ่งดีๆเข้ามาความรักก็ หากคนโสดก็จะมีคนเข้ามาอีกครั้งนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ก็มีความสุขดีได้ทำงานที่ชอบและงานที่ทำอยู่ก็เริ่มลงตัวและช่วงระยะเวลานี้นะคะไปได้ดีเลยทีเดียวในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงสิ้นปีนะคะอุปสรรคเยอะท่านจะเจอบททดสอบหนักๆขอให้มีความมุ่งมั่นและอดทนอย่าท้อแท้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจงให้ทำให้เต็มที่เพราะว่าปลายปีหรือว่า ท้ายๆปีนะคะ3เดือนสุดท้ายจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนอย่าลืมนะคะให้หลีกเลี่ยงและพยายามอย่าเป็นคดีความความรักหากไม่ใช่เนื้อคู่ท่านก็จะจบลงภายในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีเมถุนขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี 2565 ที่พูดมาทั้งหมดขอให้ตรงกันข้ามขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาความรักสดใสการเงินไหลมาเทมาตลอดทั้งปี 2565 นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง เราฟังเพื่อเป็นแนวทางแต่เหนือสิ่งอื่นใดการกระทำของเรานี่แหละค่ะสำคัญที่สุดเราขยันไม่มีอะไรมาทำลายเราลงได้นะคะ เอาใจช่วยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยสวัสดีค่ะ